ลัคนาสิงห์การงานช่วงนี้คุณอาจจะได้เจองานที่คุณต้องรับผิดชอบเยอะมากเลยนะคะ หลายเท่าเลยทีเดียว คุณอย่าเพิ่งท้อนะคะ เพียงแต่ว่า อดทนสักนิดนึงค่ะ งานมันจะถาโถมเข้ามามากมาย แต่ว่าขอแค่ให้คุณพยายามเต็มที่แล้วความสำเร็จและความมุ่งมั่นที่คุณทำเนี่ย มันจะส่งผลให้คุณเติบโตแล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จนะคะ การเงินถือว่าเป็นช่วงที่การเงินค่อนข้างที่จะคล่องตัวมากขึ้นนะคะ มันก็เป็นข้อดีที่คุณอาจจะไม่ต้องมาเหน็ดเหนื่อยหรือมาเจียดอะไร แล้วก็รายได้มันก็เข้ามาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่ทำได้คือบริหารจัดการให้ดี เพราะ มันจะทำให้เงินอยู่กับคุณ นะคะ ก็ยังไงก็จัดสรรระบบการเงินของคุณให้ดีแค่นั้นเองค่ะ ความรักนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเนื้อหอมเนาะ มี รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่อย่าลืมก็คือ คุณมีคู่แล้วนะคะ อันนี้สำหรับคนที่มีคู่เนี่ย ควรจะระมัดระวังนิดนึงอย่าเผลอใจไป ทั้งที่รู้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบานปลายนะ ยังไงก็หักห้ามใจค่ะ คุณระลึกไว้เสมอว่าฉันมีคู่แล้วแค่นั้นความรักของคุณก็ยังคงมั่นคง แล้วก็ มีความสุขกันอยู่นะคะ หากใครอยากรู้ชีวิตฉันเป็นยังไงถ้าเข้ามาหาบีค่ะ ชีวิตดีๆกับบียันตรา ฝากกดติดตามบียันตราด้วยนะคะ